สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดกระทมวนารามนะคะ อยู่ที่ตำบลนาบัว อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ในโบสถ์ ซึ่งเป็นวันพระนะคะ วันนี้ไงเบนตูดใช่ไหมยาย วันนี้ไงเบนตูดใช่ไหมคะ นี่นะคะ คุณยายอยู่แถวนี้ไหมคะ
อยู่บ้านนี่เลย
บ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
วัดกระทมวนารามนี้คุณยายมาทุกวันพระไหมคะ
ยายไม่ค่อยได้มายายพิการ
ไม่ค่อยได้มา อ๋อ ยายไหนมาทุกวันพระคะ
ไม่
มาทุกวันพระเลย
บวชค่ะ
อ๋อปวดขา คุณยายไหนมาทุกวันพระคะ คุณยายบอก คุณยายชนำประมาณนี้
ยาย
ชนำประมาณนี้ อายุเท่าไหร่คะ คุณยายอายุเท่าไหร่
80 กว่า
80 กว่าโอ้แข็งแรงมากเลย
จ้ะ
ขอให้อายุยืนนะคะ
ค่ะใช่
สาธุเนี่ยคุณยายอายุยืนขนาด80 กว่าแล้วเนาะ คุณยายชอบวัดนี้ไหมบรรยากาศร่มรื่นไหม
รู้ฉันชอบ
ชอบใช่ไหม
อยากฉันอยู่บ้านนี่เอง
ที่นี่มีอะไรสวยงามในนี้แนะนำไหมว่ามีอะไรนะ
ฉันอยู่บ้าน นะ
มีอะไรในโบสถ์ที่สวยงามคะ
บอสนั่นไง ก็นำ
เมียนโอยนะ
เมียนบอดอยู่ก็เอากันใจ
ที่นี่อะไรนะโบสถ์อะไรนะบอกเขาซิว่ามาเที่ยว
จะหน้าบวชนะ
มีอะไรคะ
จะบวชนั่นแหละ
โบส
จะบวชที่ก็สร้างด้วย
ถ์มีอะไรสวยงาม
กับหินน่ะหินที่วัดเขาสวายจ้า
เป็นหินสวยงามเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะนี่อยู่ในโบสถ์นะคะ ก็เป็น บรรยากาศที่ <laughs> พอดีท่านเจ้าอาวาสนะคะ คุ้นเคยกับท่านดี เพราะว่า ได้มีโอกาสนำท่านไป หลายประเทศนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศวันนี้จะเป็นการสวดปฏิโมกข์นะคะ ของพระธรรมยุต จังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่วัดกระทมวนารามนะคะ ซึ่งตอนนี้มีการเตรียมไว้เมื่อคืนฝนตกค่ะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ นี่ค่ะ ก็มาจะประมาณสักหลายร้อยรูปนะคะ นี่บรรยากาศโบสถ์ <laughs> ไม่ใช่โบสถ์ค่ะศาลาการเปรียญค่ะพูดผิดค่ะ ไม่ใช่โบสถ์นะคะ นี่บรรยากาศสำหรับการสวดปฏิโมกข์วันนี้นะคะ นี่เราชมบรรยากาศนะคะ เป็นจุดลงทะเบียนของพระสังฆาธิการทุกระดับชั้นนะคะ จุดนี้นะคะ ก็ เพิ่งจะ นี่นะคะโรงทานก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นที่ฉันเพลนะคะ จะมีการสวดปฏิโมกข์เวลา 13 นาฬิกาค่ะ บรรยากาศในวันนี้ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีแม่ขายไม้กวาดด้วยนะคะ คนที่ไม่รักษาเวลาคนที่ฆ่าตัวเองนะคะ เวลาที่เรามาวัดเราจะได้อะไรสำหรับการเป็นแง่คิดนะคะ นี่ค่ะ เป็นทุกข์เพราะความจนดีกว่า ทนทุกข์เพราะเป็นหนี้ถูกต้องค่ะ เมื่อท่านเป็นหนี้มันก็ไม่ดีนี่เป็นช่วงที่ฉันนะคะ ฉันเพลจริงแล้วธรรมยุทธ์ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะฉันมื้อเดียวแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นฉันเพลแล้วนะคะ ขายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะขายไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมีพระมา นี่ค่ะ ไม่ได้มานานแล้วเดี๋ยวพาเที่ยวนะคะ นี่ค่ะโบสถ์ อุโบสถที่สวยมากๆเวลาที่เรามาไหมทองสุรินทร์นะคะที่กำลังโด่งดังเราต้องอย่าลืมมาเช็คอินที่วัดกระทมวนารามนะคะ นี่เลย วันนั้นท่านเจ้าอาวาสได้ต้อนรับเนื่องจากว่าพาชาวศิลปาชาวอินเดียแขกของดร.พันธมโมลีนะคะมาที่ เขาสวายแล้วก็แวะเช็คอินที่นี่นี่จักรยานนะคะ คุณตายังใช้จักรยานอยู่เลยคุณตาอายุเท่าไหร่คะ83นี่เห็นไหมคุณตาขี่จักรยานทำให้แข็งแรง นี่ค่ะเป็นภาพที่นะ
นี่เลี้ยง นะ น้ำคุณทันใจ
นี่คือเป็นหลวงพ่อทันใจนะคะองค์หลวงพ่อทันใจที่ตอนนั้นยังไม่เห็นเลยพวกมาเห็นนะคะสร้างหลวงพ่อทันใจคือตามเคล็ดลับคือสร้างภายในวันเดียวใช่ไหมส่วนใหญ่เนาะ
จ้านี่แหละนี่โบสถ์
นี่ค่ะโบสถ์ค่ะ
เลี้ยงทางนี้ด้วย
ไหนคะ
นี่นะศาลา
เดี๋ยวขึ้นไปค่ะขอบคุณนะคะ พอดีเคยมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้มานาน วันนี้ก็จะมีการขายสินค้าเนื่องจากว่าเวลาที่มีการสวดปาฏิโมกข์พระสงฆ์ท่านก็จะได้ซื้อ ของที่จำเป็นสำหรับพระนะคะซึ่งก็คือ อย่างวะเขาเรียกเนี่ย
ใช่ตอนแรกจะไม่ให้เข้ามาข้างในวัดด้วย
เดี๋ยวเรา ไปดูนะคะบรรยากาศ ข้างในนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ มืดเลยต้องเปิดไฟนะคะ วันนั้นพระอาจารย์เจ้าอาวาสพาเข้ามา แล้ว ต้องเปิดประตูหมดนะคะ ต้องเปิดประตูในโบสถ์ทั้งหมดถึงจะเห็น เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ให้ท่านเจ้าอาวาสพาเที่ยวดีกว่า นะคะเนื่องจากว่ามันมืดนะคะ นี่คือในโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้องค์หลวงพ่อทันใจนะคะ โอเค
ตอนนี้ก็บังหลวงพ่อทันใจอะไรไว้
อากาศดีเนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ แต่ว่าในเมืองสุรินทร์นะดิฉันอยู่ในเมืองสุรินทร์เนี่ยไม่ตกนะคะ องค์พ่อทันใจตอนที่มารอบที่แล้ว ประมาณหลายปีนี้ท่านยังไม่ได้สร้างนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจ เรือดำน้ำนี่ไม่ใช่นะคะเขาใส่เลขเองค่ะไม่เกี่ยวนะคะเรือดำน้ำข่าวลือค่ะ เขาใส่ไปเองค่ะอย่าไปเชื่อนะคะเรือดำน้ำเนี่ยมันเป็นเลขที่เขาเอามาใส่เฉยๆค่ะ
แต่เลขรถด้วยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มัน
เลขรถประตูนะ
ไม่ใช่นี่นะคะของเขาทันใจ ก็จะมีคนลือเรื่องของเอาภาพเรือดำน้ำมาจริงๆไม่ใช่นะคะเขามาใส่ตัวเลขเฉยๆค่ะไม่มีใครจะใส่เลขได้ขนาดนั้นหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาการเมืองมาคุยเรื่องหวยนะคะคนละเรื่องกันเนาะ เราเห็นในข่าวลือเมื่อวานเราก็จะทราบเลยว่า เป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งนี่ก็แปลกที่สุดในโลกตั้งแต่เกิดมาเลย9 9 9 9 9แล้วก็7 <laughs> สุดยอดเลยใครถูกได้นี่โอ้คนหนึ่งนะ60 ล้านใช่ไหม แล้วก็อีกท่านหนึ่งอยู่ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะหลวงพ่อทันใจนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตัดสัญญาณการไลฟ์สดเดี๋ยวจะพา ไปชมนะคะหลายมุมตอนนี้ขออนุญาต ไปเจรจา <laughs> พูดคุยในวัดก่อนนะคะ ในการนำน้ำปานะมานะคะถวายสำหรับพระสงฆ์ไม่ได้ให้โยมค่ะ พระสงฆ์ประมาณ600กว่ารูปนะคะน่าจะทั่วจังหวัดสุรินทร์นะ